ช่วง Magical Inventions
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Magical Inventions ค่ะ เป็นช่วงที่เบสเนี่ยจะมาสอนทุกคนทำงานประดิษฐ์นั่นเองค่ะ คลิปนี้ค่ะเบสมองเห็นถึงประโยชน์ของเจ้ากล่องเปล่าของผลิตภัณฑ์ซาริโอนะคะ คืออย่างกล่องตัวนี้เนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะว่าถ้าแบบเอ้ยฉันเพิ่งเคยเห็นคลิปนี้ทำไมพี่เบสไม่เคยเปิดถุงช้อปปิ้งมาก่อน เพราะว่าคลิปเปิดถุงช้อปปิ้งเนี่ยมันอาจจะยังไม่ถึงคิวลงนะคะ ก็เลยทำให้ต้องมาลงช่วงนี้ก่อน เพราะว่าพวกเปิดถุงช้อปปิ้งพวกรีวิวของจะเป็นจันทร์ถึงศุกร์ใช่ปะแต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็เบสก็จะเผื่อไว้สำหรับพวกละครสั้นงานประดิษฐ์ หรือว่าเป็นสรุปสอบอะไรทำนองนี้นะคะก็เลยจะอาจจะได้เห็นในคลิปนี้ก่อนแต่ไม่ต้องห่วงค่ะทุกคน เดี๋ยวพอมันถึงเวลาเนี่ยมันก็จะลงให้ทุกคนได้เห็นเองนะคะ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ต้องปรากฏตัวก่อนจะเปิดถุงช้อปปิ้งเนาะ เจ้าตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือเบสรู้สึกว่ากล่องตัวนี้เนี่ย มันมีความดูเฮ้ยจับดูเฮ้ยมันแข็งแรงมันทนทานว่ะ มันน่าจะสามารถที่จะเอามาทำเป็นชั้นวางของได้นะคะ ในความคิดของเบสเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นสีฟ้าฟ้าถ้าอยากจะให้ character ที่เข้ากับชั้นวางของสีฟ้าฟ้าน่าต้องเป็นชินนามอนแล้วล่ะค่ะทุกคน เออ เพราะฉะนั้นแล้วอุปกรณ์ของเขาเนี่ยก็จะมีไม่มากนะคะ จะมีกล่องค่ะ ทุกคนจะใช้กล่องอะไรก็ได้นะคะ กล่องพัสดุก็ได้นะที่มีความแข็งแรงนิดนึงนะคะ เหมือนเป็นกระดาษลังเนาะ แล้วก็จะมีมีดคัตเตอร์ค่ะทุกคนเอาไว้สำหรับกรีด กรรไกร มีกาวสองหน้าค่ะ มีกระดาษโน้ตไดคัตซาริโอลายอะไรก็ได้เลยนะคะ อยากทำลายอะไรก็ใช้อันนั้นเลยค่ะ แล้วก็จะมีสกอตเทปค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำงานประดิษฐ์ของเรากันเลยดีกว่าค่ะ เบสขออนุญาตตั้งกล้องแนวนี้หน่อยนะคะ เพราะว่าพื้นที่โต๊ะของเบสอะมันไม่เพียงพอนะ ขั้นแรกค่ะทุกคนเดี๋ยวเบสเนี่ยจะทำการกรีดนะคะ ใช้คัตเตอร์เนี่ยกรีดตัวกล่องเขาออกมาค่ะ จะใช้ประมาณเดี๋ยวนะ ด้านเดียวนะคะ ทุกคนคือกรีดเฉพาะเนี่ยเปิดตรงนี้ออกมาค่ะ ชึบสี่ด้านให้มีลักษณะให้เขาเหมือนกับตัวชั้นวางของนะคะ เกิดการกรีดไม่สวยเกิดขึ้นนะคะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะชั้นพวกนี้เนี่ยเบสจะใช้เองคนเดียวนะคะไม่ได้เอาไปขายเนาะแล้วก็เดี๋ยวตัดตรงฝาออกนะคะตรงเนี้ยตรงที่มันเป็นตรงเนี้ยอีกจุดหนึ่งค่ะ ส่วนของฐานล่างค่ะทุกคนมันจะมีความแบบเห็นปะดูไม่แข็งแรงอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะมาเสริมความแข็งแรงของเขาด้วยการใช้สกอตเทปใสเนี่ย ติดเขาลงไปนะคะทุกคนแบบติดแบบให้เขาดู ดูแข็งแรงอะค่ะ ให้ผนึกเขาเข้าด้วยกันนะก็อาจจะเสริม เสริมหลายๆชั้นหน่อยนะคะให้มันดูแข็งแรงหน่อยนะ ก็อาจจะติดเลยไปถึงฐานก็ได้นะคะ ตัวแผ่นที่เรากรีดออกมาตรงนี้เนี่ยอย่าเพิ่งทิ้งนะคะเราจะใช้ประโยชน์จากเขาอีกนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาทำในส่วนของข้างบนก่อนละกันนะคะตัวข้างบนเนี่ยมันก็จะมีความเป็นแบบคือมันเป็นรูปทรงของกล่องอะทุกคนที่มันก็จะแอบมีเนี่ยแง่งนี้ออกมามีหูออกมานะคะเดี๋ยวเราจะทำการ ตัดนะคะตัดพวกนี้ทิ้งให้หมดเลย ก็คือจะเอาหู เอาหูออกนะคะแล้วก็เอาตรงนี้ออกจริงๆจริงๆหูไม่ต้องออกก็ได้ค่ะหูสามารถพับไปได้นะคะแต่ส่วนเนี้ยมันมันพับไปยากก็เดี๋ยวตัดตรงนี้ออกก็ได้จุดหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะโดยการเอาสกอตเทปนะคะผนึกเขาเข้าไปด้วยกันนะคะตรงนี้ จริงๆเบสลืมเสริมความแข็งแรงนิดนึงอะค่ะตรงแง่งตรงเนี้ยช่วงรอยต่อเดี๋ยวขอใช้กาวสองหน้านะคะผนึกก่อนละกันนะไม่งั้นเนี่ยมันจะดูแบบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะ ก็ เนี่ยแทรกเข้าไปตรงนี้ก็ได้ค่ะทุกคนให้มันดูแบบ ดูติดติดทนหน่อยนะคะ ชึบก็ทำทุกด้านเลยนะคะทุกคน ค่ะทีนี้นะคะทุกคนตรงเนี้ยที่เราตัดออกมาตอนแรกค่ะที่เบสบอกว่าอย่าเพิ่งทิ้งนะเพราะว่าเราจะใช้ประโยชน์จากเขาใช่ไหม เบสก็จะ เนี่ยเสียบเขาไปตรงนี้นะคะให้เป็นลักษณะเหมือนกับชั้นวางของทุกคน ขั้นตอนนี้เนี่ยอาจจะเอาปากกาหรือว่าดินสอใกล้ตัวเนี่ยมาทำการขีดไว้นิดนึงก็ได้นะคะว่าเราต้องการให้เขาเนี่ยประมาณไหนเนาะก็อาจจะทำตำแหน่ง mark เอาไว้นิดนึงนะคะ ว่าเอ้ยเราต้องการให้ชั้นของเราเนี่ย เป็นประมาณนี้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ตัดเขาได้นะคะเนี่ยเบสก็จะ mark เขาเอาไว้แบบ แบบนี้นะคะเห็นรอย mark ไหมตรงเนี้ย จึ๊บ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 แบบนี้ค่ะ ก็อาจจะใช้ตัวปากกานะคะ ขีดชึบแบบนี้ค่ะ ลงมา ง่ายมากเลย แล้วก็ใช้กรรไกรตัดนะคะ นี่รู้เลยอะว่าเบสขีดเขาไม่ตรงอีกแล้วอะเห็นปะ เบี้ยวอีกแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน มันเป็นชิ้นงานของเราเองนะคะ ที่เราจะใช้เองก็ตัด ตัดเขาตามเส้นเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเราก็แค่แบบพอตัดเขาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ใส่เขาเข้าไปแบบนี้นะคะ ให้เหมือนกับเป็นชั้นเห็นปะ เออ แล้วก็อาจจะผนึกด้วยตัวเทปใสนะคะ หรือว่าปืนกาวหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เขาแข็งแรงนะคะ และเดี๋ยวเบสจะไปผนึกเขาก่อน ก่อนที่เราจะมาทำเป็นตัวลายตรงนี้กันค่ะ เป็นชินนามอน อุ๊ย ต้องน่ารักแน่ๆเลยค่ะ หลังจากที่เบสผนึกตัวชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เบสก็จะใช้ตัวนี้ค่ะทุกคน เป็นกระดาษโดสไดคัต ลายชินนามอนนะคะ เดี๋ยวแกะออกมาหน่อยนะคะ นี่น่ารักไหมคะทุกคน เป็นลายชินนามอนกุ้งกิ้งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เบสจะใช้ตัวกาวสองหน้าค่ะทุกคนติดติดเขาลงไปนะ อาจจะชิดขอบหน่อยก็ได้ค่ะทุกคนเวลาตัดจะได้รู้สึกว่ามันตัดง่ายหน่อยนะ อึ๊บ อ่ะ ติดไว้ตรงนี้ตรงขอบนะคะ เบสรู้สึกว่าสุดท้ายเนี่ย เบสก็ต้องทำการเอาสกอตเทปเนี่ยติดทับเขาไปอยู่ดีนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวลายมันก็จะลอกง่ายใช่ปะก็ดึงสกอตเทปออกมาเคลือบเคลือบเขาหน่อยนะคะทุกคน เคลือบทับไปเลยนะ จากนั้นค่ะทุกคนเดี๋ยวเบสจะตัดเจ้าชินนามอนตัวนี้ออกมานะคะ ก็อาจจะเว้นขอบนิดนึงก็ได้ เพื่อที่จะให้สวยหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าสามารถจริงๆก็ ตัด ให้ตรงรอยเลยก็ได้ค่ะ แต่เบสว่าตัดตรงรอยเนี่ย มันน่าจะยากนิดนึงนะคะ เบสขอแอบเพิ่มอุปกรณ์นิดนึงนะคะ ต้องใช้ตัวนี้จริงๆค่ะ เป็นกาวสองหน้าแบบ สาม เอ็ม นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะติดเขาไปตรงกลางแบบนี้นะคะทุกคนให้เหมือนกับเป็นชั้นชินนามอนเนาะ ก็ นี่นะคะ เบสก็จะติดเขาไปแบบนี้เนาะ คือกาว สาม เอ็ม มันก็จะแน่นกว่าพวกกาว กาวสองหน้าธรรมดานะคะ ถ้ากาวสองหน้าแบบที่เบสซื้อมาที่มันแบบ เอ่อ บางๆเนี่ยมันก็จะไม่แน่นเนาะ ติดไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ผนึกเขาไปที่ชั้นเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนก็จะได้เป็นชั้นวางของชินนามอนแบบนี้แล้วนะ แล้วก็คือเบคคิดว่ากาว สาม เอ็ม เนี่ยมันก็โอเคระดับที่ว่ามันติดทนนะคะ แต่ว่าถ้าแบบรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยเราอาจจะเสริมสกอตเทปนิดนึงก็ได้นะคะทุกคน คือความแข็งแรงอะเบสว่ามันก็แข็งแรงระดับหนึ่งแหละ แต่มันอาจจะสู้ชั้นปกติไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะชั้นปกติมันก็ทำจากแบบอะคริลิกอะไรแบบนี้เนาะ แต่อันเนี้ยมันเป็นงาน ดี ไอ วาย ไงทุกคน คือถามว่าในแง่ของการใช้งานมันก็ใช้งานได้อะค่ะ แต่อาจจะแบบไม่ได้แข็งแรงเท่ากับชั้นทั่วๆไปนะคะ ทีนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองจัดชั้นชินนามอนที่เรา ดี ไอ วาย ขึ้นมากันนะคะ ก็เบสก็รวบรวมแบบของชินนามอนกระจุกกระจิกเนี่ยมาลองจัดดู คืออย่างพวกกระดาษโน้ตใหญ่ๆอ่ะอาจจะใส่ไม่ได้นะคะ ก็เริ่มจากแบบลิ้นชักอย่างเงี้ยลองใส่เขาเข้าไปดูนะคะ แล้วก็กระดาษโน้ตอะไรอย่างเงี้ย มีแบบกระดาษโน้ตแบบเล็กๆนะคะ ลองใส่เข้าไปดู ชึบ นี่ แล้วก็มีอันนี้ มันจะโค่นไหมเนี่ย ก็ดูไม่โค่นเท่าไหร่นะคะทุกคน มีเทป มีตัวนี้ มีสติกเกอร์ด้วยนะคะ ลืมเซตเขียนจดหมายได้ไงที่เราใช้เขานะคะ ไว้ตรงนี้ แล้วก็แบบเนี่ยข้างล่างก็อาจจะไว้เป็น liquid tape นะคะ ตรงนี้เดโครัสใส่ได้อีก เอาตรงนี้แล้วกันอะ มันก็ยังดูมีพื้นที่เหลือเฟือนะคะ ทุกคนเป็นแบบนี้ เออ น่ารักเนอะ เอาอันนี้ด้วยละกันเป็นกระดาษโน้ตบ้านนะคะ เดี๋ยวใส่เข้าไป อันนี้ไว้ด้านล่างดีกว่า ไอ้ที่เป็นเทปนะคะ เป็นไม่ใช่เทปเป็นตัวสติกเกอร์ เออ ได้อยู่ไหมทุกคนเบลว่าได้อยู่นะคะ น่ารักดีด้วยนะ ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังหาไอเดียทำชั้นแบบเบสอยู่นะ ลองไปทำดูกันนะคะ ง่ายมากๆเลยทุกคน แล้วพอทำเสร็จแล้วอ่ะ มันดูจัดสรรอะไรได้สวยงามมากเลยค่ะ ยิ่งถ้าทำแบบมีกล่องหลายๆกล่องเนี่ย จัดเป็นคอลเลกชันเนี่ย จะยิ่งสวยมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เบสขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย